ความสามารถพิเศษ ของ Samsung Note ต่อเนื่องครับ ก็ เนาะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะที่เป็นเพื่อนกับผมนะครับ บนโลกโซเชียลต่างๆนะฮะ วันนี้ผมก็จะมานะฮะ สาธิตอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ในการนะฮะ แปลงเอกสาร พี ดี เอฟ นะฮะให้เป็นรูปภาพนะครับ อันนั้นนะผมก็คือสาธิตไปแล้วล่ะแปลงเอกสาร พี ดี เอฟ ไปเป็นรูปภาพด้วย Samsung Note โอเค นะอันนี้ก็แปลงไปแล้วแล้วก็ไปใช้ อ่า Bixby Vision Bixby Vision ที่เป็น บริการของ Samsung ก็นะก็ได้สอนไปแล้วก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะ ถ้าท่านไป ชมไม่ได้หรือว่าพลาดการติดตามรับชมเดี๋ยวผมก็จะนำเอา ลิงก์ วิดีโอนั้นนะฮะมาแปะไว้ใต้คำบรรยายของคลิปนี้กันแล้วกันนะครับโอเค ทีนี้ ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาท่านนะครับไป พบกับความสามารถพิเศษนะครับ เมื่อเราใช้ Samsung Note เนี่ยนะ แปลงเอกสาร พี ดี เอฟ ให้เป็นรูปภาพไปแล้วนะฮะ เราก็มาใช้นะครับ ความสามารถพิเศษของ Be My Eye เอ ไอ นะครับ ที่ เขามีให้บริการมานานแล้วล่ะนะ ในการนำเอารูปภาพเอกสารนั้นนะครับ นำเอารูปภาพเอกสารนั้นเนี่ย มาแปลงเป็นตัวอักษรให้เรานะครับ และความถูกต้องนะครับความถูกต้องผมคิดว่าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเชียวแหละ เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นในรูปแบบของคนอ่านให้หรือว่ายังไงเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเขาคำนวณว่าตอนคำนวณอะไรมาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรนั้นก็ตามผมไปเลยครับนะผมก็ได้มีการนะครับ
ไฟล์ส่วนตัว
แปลงเอกสารเอาไว้ในโฟลเดอร์นะฮะ
ไฟล์ส่วนตัว ที่จัดเก็บ แสดงรายทั้งหมด ที่จัดเก็บข้อมูล งาน โฟลเดอร์วันที่สามมิถุนายนจัดหนึ่งศูนย์สิบเจ็ดสิบสี่รายการ
อ่าผมได้สร้างโฟลเดอร์ไว้นะฮะชื่องานนะครับเข้าไปเลย ปุ๊บ
งาน
แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้มีการนะฮะแปลงไปแล้วสองหน้าอันนี้คือ พอดีได้รับเป็นงานข้อมูลการ งานวิจัยเนาะ จากรุ่นพี่ไอ้เป็นรุ่นพี่อ่ะ จากเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันแหละ ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวรังสิตเนี่ยนะเออขอบอกไปแล้วกันม.รังสิตนะเออ ในการทำวิจัยนะแล้วพี่ก็เลยให้ผมช่วยนะฮะในเรื่องหาข้อมูลเล็กน้อยนะฮะ ผมก็เลยจะใช้ความสามารถพิเศษเนี่ย คือเดิมที่เนี่ย เอกสารเนี่ยมันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู
กลับ งาน
นะมันจะอยู่ในดาวน์โหลดนะเดี๋ยวนะ
กลับ
คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม
ดาวน์โหลด
เราไปทำพร้อมกันเลย
ดาวน์โหลด หนึ่งสามแปดสองเก้าหนึ่งหนึ่งที่ ดี พี ดี เอส วันที่ สาม มิถุนายนจักรศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลไบต์
อ่า อันเนี้ย อันนี้คือไฟล์เอกสารข้อมูลเอกสารที่ผมโหลดมาแล้วนะฮะ เป็น
หนึ่งสามแปดสองเก้าหนึ่งหนึ่ง
รหัสตัวเลข เป็นรหัสภาษาอังกฤษเลยว่าไป
กลับจุลภาคหน้าต่าง
แต่ว่า ผมก็จะมา
ไลน์โฟ
มาโฟกัสอยู่ตรงรูปภาพนะ
กลับ งานโฟลเดอร์ วันที่สามมิถุนายนจักรหนึ่ง
ที่มันอยู่โฟลเดอร์งานนะเข้าไปเลย
งาน หนึ่งสาม เจ พี ที วันที่ สาม มิถุนายนจักรศูนย์เก้าศูนย์แปดห้าร้อยสิบเก้ากิโลไบต์
ผมก็จะเขียนเป็นชื่อนะฮะเป็นชื่อหนึ่ง แล้วก็มันก็จะเป็นหนึ่งมีกี่ภาพก็ไปหนึ่งขีดสามหนึ่งขีดสองอะไรหนึ่งขีดหนึ่งอะไรว่าไปนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจมัน ทีนี้ จุดประสงค์เรามาถึงที่นี้ครับ
หนึ่งสามเจ พีทีวันที่ สาม มิถุนายนจักรศูนย์เก้า ศูนย์แปดห้าร้อยสิบเก้ากิโลไบต์
อ่ะเราก็ผมแปลงไปแล้วสองภาพนะ ภาพที่สามผมจะแปลง ผมก็ double tap ตรง ที่รูปนั่นเลยครับ
แกลเลอรี่
อ่าควรจะเลือกเปิดที่แกลเลอรี่เนาะอ่าควรจะเลือกเปิดที่แกลเลอรี่เป็นค่าเริ่มต้นอยู่เสมอเลยนะครับ เมื่อเราเปิดรูปนี้มาแล้วนะครับ เปิดรูปนี้มาแล้วเราก็ปัดไป
สมาร์ทบิ๊กหมุน ตัวเลือกเพิ่ม วันที่สามมิแยกข้อความ ฟิล์มภาพยนตร์แปด ฟิล์มภาพยนตร์ ฟิล์มภาฟิล์มภาพยนตร์ ฟิล์มภาพยนตร์
เดี๋ยวก่อนนะ
ฟิล์มวันที่สามมิถุนายน
อ่าถ้าหาไม่เจอนะฮะหาไม่เจอให้เราใช้นิ้วแตะตรง
คอควายสอสาราจุดสองศูนย์สองสี่เก้านาฬิกาแปดนา หน้าหลัก จุลภาคหน้าต่างแถบการนำทาง
ปุ่มตรงหน้าหลักแล้วก็
รายละเอียดปุ่ม
อ่าเลื่อนนิ้วขึ้นมา มันจะเป็นรายละเอียดนะ แล้วก็ปัดมา
แชร์ ปุ่ม
ปัดมาหาก็แชร์ให้เจอครับ
แชร์
แล้วเราก็
ภาพตัว แสดงรายการที่
อ่า เมื่อเราหาไม่เจอเนาะเราก็
ที่ยักแอล เอส ทูไรไลน์
อ่า ถ้าใครใช้ Samsung เนี่ย ใช้ Samsung เนี่ยจะง่ายเลย อันนี้ผมสาธิตใน Android ที่เป็นของ Samsung นะฮะ เพราะว่าเราใช้ความสามารถพิเศษของไอ้เจ้าตัว Samsung Capture เนี่ย ในการ เอ้ย ไม่ใช่ โทษที Samsung Note เนี่ย ในการแปลงเอกสาร พี ดี เอฟ ให้เป็นไฟล์รูปภาพเนาะ เออ ทีนี้เราก็ใช้นิ้วเนี่ยนะ นิ้วแตะที่รูชาร์จแบต แล้วก็ อ่า ลาก ลาก เอานิ้วแตะหน้าจอลากนิ้วขึ้นมา
หน้าหลัก จุลภาคหน้าต่างแถบการนำทาง Be My Eyes Describe with Be My Eyes จุลภาคหน้าต่างแชร์
มันจะเป็นปุ่มหน้าหลัก แล้วเราก็ลากนิ้วขึ้นมา อ่า มันจะบอกว่า Be My Eye นะ แต่ว่าเสียงไทยกัญญานะ ที่เป็นเสียง Vocalizer ซื้อจาก Code Factory เนี่ย มันบอก Be My Eyes นะ Be My Eyes อะไรก็ว่าไป โอเค ผมก็ double tap ตรง Be My Eye เลยครับ ปุ๊บปุ๊บ
Be My Eyes
กำลัง analyzing picture อยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตท่านนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะแต่ ว่า
Please wait Be My เอ ไอ is writing a message Be My เอ ไอ ในภาพนี้เป็นหน้าหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดบริการด้านการจ้างงานของรัฐแก่คนพิการ มีหัวข้อหลักอยู่ด้านบนว่าวารสารวิทยุบริการ และการจัดบริการด้านการจ้างงานของรัฐแก่คนพิการโดยมีปีที่ ยี่สิบสี่ ฉบับที่ สาม กรกฎาคมกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และชื่อผู้เขียนคือ สุภา จรดล ดอนชัยยัน สุขาวดี เนื้อหาภาษาอังกฤษในส่วนบนกล่าวถึงการพิจารณาข้อตกลงย่อยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และการจ้างงานสำหรับคนพิการ และการปรับปรุงบริบทของพระราชบัญญัติ
ก็จะเป็นในเรื่องของเอกสาร การจ้างงานคนพิการนะก็
Be My เอ ไอในภาพนี้เป็นหน้าหนังสือ เมนู TalkBack
เมื่อเมื่อเราต้องการข้อความเราก็ใช้ความสามารถพิเศษ TalkBack นะสามนิ้วเคาะไปทีแล้วก็
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
มันจะมีเมนูขึ้นมาแล้วก็ double tap ปึ๊บปึ๊บ
คัดลอกไปยังคลิปอรการันดอแล้ว
เราก็ไปวางในโน้ตในเอกสารอะไรได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สงสัยอะไรตรงไหนก็ สามารถ inbox เข้ามาถามผมได้นะครับ ในอีเมลหรือว่าใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ไปกันแล้วนะครับ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หยุด